ฉะนั้นชีวิตคนเราจะให้ดีประเสริฐเลิศ 100% ก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็มีดีบ้างมีชั่วบ้าง คนทั้งหลายที่เราได้ประสบพบเจอก็มีทั้งคนดีคนชั่ว ปะปนกันไป อยู่ที่เราจะถือสาหรือไม่ บางครั้งก็อดหงุดหงิดโมโหไม่ได้ มันก็เป็นกรรมกรรมเขากรรมเราที่ต้องมาเจอกัน ต้องมาประสบพบเจอ กับสิ่งที่ตาได้เห็นหูได้ยิน อาจจะทำให้เราพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง คนในโลกนี้มันไม่เหมือนกัน เราจึงว่าคน งั้นทุกอย่างก็เป็นไปตาม กฎแห่งกรรมเมื่อหมดเวรหมดกรรมต่อกัน ก็ เลิกแล้วต่อกันไป ก็พยายาม ไม่ถือสาถือแบกหามมันหนัก ถ้าวางได้ช่างมัน อย่างว่าแหละ ไปแบกไปหาม มาพิจารณาดู ไอ้คนที่ทำให้เราเป็นทุกข์เขาทำไปแล้วอย่างคนด่าเราหรือคนที่มาเบียดเบียนเราคนเห็นแก่ตัวอย่างนี้ ตัวเรานั่นแหละเป็นคนแบก ไปถือสาเขา มันจึงทุกข์ ถ้าเราไม่ถือสา ปล่อยวางได้ก็เป็นสุข ทำได้มันก็สุขแต่ว่าด้วยปุถุชน คนธรรมดาเราก็มีอาจถือสากันบ้าง มีหงุดหงิดโมโห หงุดหงิดได้โมโหได้ แต่อย่าให้นาน ถ้านานมันเป็นอย่างไร มันเป็นทุกข์สิถ้าแป๊บเดียวโกรธแป๊บเดียวหงุดหงิดแป๊บเดียวรู้จักให้อภัยมีเมตตา ต่อสัตว์ทั้งหลาย คิดว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายของเรา แป๊บเดียวเราก็มีความสุข สุขทุกข์อยู่ที่ไหน สุขทุกข์ก็อยู่ที่ใจ สุขทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่หรือถ้าเราถือ ก็เป็นทุกข์ไม่สุขใสถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เรา ถามเราเราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นา ให้ถามตัวเราเอง ว่าเราอยากได้ความสุขหรือความทุกข์ นั้นความสุขหรือความทุกข์ก็อยู่ที่ตัวเราอย่างว่าเนี่ยถ้าเราไปปรุงแต่งมากๆโกรธคนโน้นเกลียดคนนี้ไม่พอใจคนโน้นไม่พอใจคนนี้คนนี้ไม่ได้ดังใจเราคนนั้นไม่ได้ดังใจเราเป็นอย่างไร เป็นทุกข์ ไม่ว่าใครทั้งนั้น นั้นวันเวลา เรามีชีวิตอยู่ วันเวลามันจะกลืนกินสรรพสัตว์สรรพชีวิตให้หมุนเวียนไปสู่ อะไรความผิดหวังความเสียใจความสมหวังก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา วันนี้สุขพรุ่งนี้อาจทุกข์ วันนี้เสียใจ พรุ่งนี้อาจดีใจ ก็กำหนดกฎเกณฑ์กะเกณฑ์ไม่ได้ ก็หัดทำใจไว้บ้างก็จะดี เมื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเราก็จะได้ไม่ต้องเสียใจ นั้นสังคม ของมนุษย์ ผู้ดำเนินไป เราไปเจอ ตาได้เห็นหูได้ยิน ทุกสิ่งล้วนเป็นบทเรียนให้แก่เรา ทุกอย่างอาจจะ ไม่ถูกใจเราไปทุกอย่าง แต่ก็ขอให้รู้จักปล่อยวาง เราก็จะมีความเบิกบานใจ